เขาขวาหมัดขวางวารัสครับบวกศอกขวาล่วงลงไปครับคาริวบวกหมัดกันครับหมัดฮุกซ้ายครับหล่นเลยนะครับหมัดนี้เสียงดังฟังชัดครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอสองฟอร์มช็อตต่อช็อตคู่ชกของเสือคิมพีเคแสนชัยครับ คาริลโคมูตอฟนะครับนักชกชาวรัสเซียครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะชกกันเป็นคู่เอกในช่วงแรกศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่หกนะครับประจำวันศุกร์ที่เอ็ดกรกฎาคมนี้ครับเรามาดูฟอร์มหลังของคาริลโคมูตอฟก่อนเลยครับฝ่ายนี้ครับเขาจะไปท้ามาฟุตตูปิเยฟนะครับ ยอดนักชกกำปั้นหนักจากอุซเบกิสถานครับรายนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเป็นดีกรีแชมป์ไทยไฟท์ในปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับมาฟุตครับ โดยการชนะน็อกสมิงเดชเด็ดไฟฟ้ามาดูนะครับขยับเข้าหาสับขาครับไฟนี้เป็นการ turn pro ครั้งแรกนะครับของคาริวครับแต่ยังเคยชนะน็อกเสือดำคงสิทธาครับเคยน็อกยกไทยขุนศึกมวยไทยครับสำหรับมาฟุตนะครับนักชกกำปั้นหนักครับตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วครับแข้งซ้ายหน้าวางครับและสับขาของคาริวครับ เขาขวาหมัดขวางคาริวครับชกในศึกแฟร์ไฟท์ Road to ONE รัสเซียนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับเขาขวาหมัดขวางคาริวครับสับขาแบบคาริวบวกหมัดกันครับหมัดฮุกซ้ายครับหล่นเลยนะครับหมัดนี้เสียงดังฟังชัดครับฮุกซ้ายครับ ฮุกซ้ายตบเข้าไปนะครับตบสั้นๆครับมาดูกันต่อแข้งขวาวางครับรายการนี้ครับก็เป็นการเฟ้นหานักชกหน้าใหม่ครับเพื่อตบเท้าเข้า ONE ครับแข้งขวาเต็มแข้งครับ ก็เหมือนแฟร์เทคไฟท์บ้านเราครับ Road to ONE นะครับ สับขาไปครับคาริวเบียดเข้าหาสับขาจนหน้าขาแดงเป็นปื้นเลยนะครับแข้งขวาวางครับของคาริวครับแข้งขวา อย่างไรครับจังหวะนี้บวกหมัดนะครับแล้วสับขา หมัดยังไม่โดนครับแข้งขวาวางครับคาริวเขี่ยขาและแข้งซ้ายไปปลายครับถีบยันแบบคาริวก็ชกพางถอยพางนะครับรูปเกมในวันนั้นครับไม่แลกไม่ปะทะเพราะว่ามาฟุตนี่หมัดหนักธรรมชาติครับ เป็นประเภทซ้ายนับขวาน็อกนะครับมาฟุต เข้าในเจอเข่าของคาริวครับและสับขาแบบคาริว ซ้ายหน้าวางครับ ก็จบเกมนะครับ วันนั้นก็เป็นคาริวครับที่คว้าชัยไปได้นะครับประเดิมสวยครับในการ turn pro ครั้งแรกของคาริวครับ ในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ นำดูไฟต์ถัดมาเขาจะไปท้าดิมิทรีวารัสนะครับเป็นการชกมวยไทยสมัครเล่นโลก IFMA World Champion สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเรามาดูกันในรอบแรกครับดิมิทรีวารัสนี่ชื่อชั้นแน่นอนครับชื่อชั้นดีครับนักชกเบลารุสรายนี้ครับ ฝ่ายน้ำเงินครับคาริวเจอเททิ้งไปครับสับขาแบบคาริววารัสไม่ธรรมดานะครับเป็นดีกรีแชมป์ Top King World Series ครับในปี สองพันสิบห้าครับพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ โดยรอบรองนี่น็อกเข้มสิทธิ์สองพี่น้องมาด้วยครับ และในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับบัวขาวก็เข้าแข่งขันด้วยครับในพิกัดนี้นะครับแต่ว่าบัวขาวตกรอบครับ วารัสนี่ได้แชมป์นะครับปีนั้น เบียดเข้าหา แข้งขวาคาริวครับเขี่ยขาและแข้งซ้ายวางครับ หมัดบวกกันไปครับเข้าในยังไงครับลูดลงมาครับ แข้งซ้ายหน้าวางมาครับเจอลงลำตัวของคาริวครับ แต่เขี่ยขาล่วงลงไปครับล่วงลำตัวไปครับคาริวเข้าในลากมาเสียบขวาจับได้สวยครับคีบแทงครับวารัสนี่ถือว่าชื่อชั้นดีมากครับผ่านนักชกไทยมาหลายรายนะครับปะทะเบอร์ใหญ่เบอร์ดังมาเยอะไม่ว่าจะเป็นน็อกลุงลาวีครับน็อกเข้มศิษย์สองพี่น้องครับแล้วก็เคยชนะเดชฤทธิ์ภพธีรธรรมนะครับลูกศิษย์ของนาสามารถครับ เข้าในเสียบเข่าแบบ วารัสครับบวกศอกขวาล่วงลงไปครับจังหวะนี้ครับศอกขวางวารัสนะครับโดนบวกศอกครับคาริวไหวไม่ไหวครับเดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้าหักศอกขวา คาริวจะบวกหมัดนะครับแต่วารัสนี่บวกศอกครับและออกได้แคบกว่าครับเป็นวารัสที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับและในปีนั้นครับก็ได้เข้าชิงกับกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแต่เป็นกัปตันที่คว้าเหรียญทอง IFMA World Champion ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปได้ครับ แล้วมาดูไฟต์ถัดมาครับไฟต์นี้ครับเขาจะปะทะจ่าสิบเอกนรินทร์วงละครครับหรือแลมโบ้เพชรปตอนะครับที่รู้จักกันดีครับมวยไทยแถวหน้านะครับเรามาดูกันในรอบรองชนะเลิศมวยไทยสมัครเล่นโลกครับ IFMA World Champion สองพันยี่สิบสามนะครับแข้งขวาวางครับหมัดขวาหมัดซ้ายขวาแบบคีริวและสับขาในพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับแทงเขาขวาไปครับแทงเขาขวาของคีริวสองเมตรครับแข้งขึ้นมาครับเจอหมัดสวนและสับขาของคีริวครับแข้งซ้ายวางครับคีริวเขี่ยขามาครับแข้งขวาของแลมโบ้เจอขวาคืนครับของคีริวครับแข้งขวาวางครับ แลมโบ้นี่ก็ไปนามประเทศไทยนะครับส่วนคีริวนี่ไร้สังกัดครับ ไปนามนักชกอิสระครับ เอ ไอ เอ็น นะครับเบียดเข้าหาครับขยับเข้าไปสับขาไปครับคีริวแข้งซ้ายวางครับแข้งขวามาบังได้ครับหมัดหนึ่งสองคีริวครับ แข้งขวาของแลมโบ้ครับ สวนด้วยหมัดและแข้งนะครับของคีริวครับสับขาแบบคีริว รูปเกมในวันนั้นนะครับความชัดเจนก็อยู่ที่แลมโบ้นะครับส่วนคีริวก็ได้ความถี่ครับความหลากหลายนะครับแต่ว่าน้ำหนักอาวุธนี่ไม่เท่าไหร่ครับ แข้งซ้ายของแลมโบ้เจอเข่าของคีริวนะครับหมัดหนึ่งสองคีริวครับบวกหมัดขึ้นมาและแข้งวางครับแข้งขึ้นไปครับคีริว เบียดเข้าหาถีบยันครับคีริว ถีบขึ้นมาเกี่ยวแล้วต่อยหมัดครับของคีริวครับ หมัดแรกครับแข้งครับจังหวะนี้หมัดหนึ่งสองแบบคีริวแข้งซ้ายของแลมโบ้เจอหมัดของคีริวครับ อย่างไรครับจังหวะนี้ครึ่งแข้งครึ่งเข่ายัดเข้าไปครับคีริวออกอาวุธกันรวดเร็วครับเป็นแลมโบ้ที่ชนะไปอย่างเอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับ โดยปีนั้นครับเป็นแลมโบ้ที่คว้าเหรียญทองครับและนี่คือภาพที่สวยงามครับแต่คีริวก็ทำได้แค่คว้าเหรียญทองแดงครับ IFMA World Champion สองพันยี่สิบสามนะครับ คีริวนี่เป็นดีกรีครับหนึ่งเหรียญทองแดง IFMA World Champion ครับแล้วก็สองเหรียญเงินมวยไทยสมัครเล่นในรัสเซียครับสามเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นในรัสเซียนะครับ คีริวปัจจุบันวัยยี่สิบหกปีครับ turn pro มาแล้วสิบครั้งนะครับชนะแปดแพ้สองครับ และฟอร์มล่าสุดในแบบ turn pro ครับเขาเพิ่งคว้าแชมป์มวยไทยแฟคทอรี่ครับจากการชนะ ที เค โอ อับดุลอากาเซฟครับเพื่อนร่วมชาตินะครับ โดยศึกนี้ครับก็เป็นศึกใหญ่ครับมียอดฝีมือชั้นนำระดับโลกมากมายครับที่คว้าแชมป์ร่วมรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นดิมิทรีเมนชิคอฟครับนี่ก็นักชกกำปั้นหนักชาวรัสเซียผู้เคยชิงแชมป์ ONE Championship มาแล้วครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอาร์เทมวาติคอฟครับยอดมวยยักษ์ชาวรัสเซียนะครับดีกรีแชมป์โลกกอรี่สองสมัยครับแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นเฮฟวีเวทมาในยุคนึงนะครับเป็นเจ้าของสี่เหรียญทอง IFMA World Champion ครับ หนึ่งเหรียญเงิน World Games ครับแล้วก็หนึ่งเหรียญทอง World Games นะครับก็เป็นรายการใหญ่ครับมียอดฝีมือมากมายครับมาดูทางฝั่งของเสือลายเมืองจันทร์ของเราบ้างครับเป็นการหวนคืนสังเวียนในรอบสามปีนะครับของเสือคิม พี เค ครับเรามาพูดถึงการฟิตซ้อมคร่าวๆของเสือคิมครับในค่าย พี เค ครับมาดูการล่อเป้าครับเป็นการล่อเป้ากับปุ๋ยนะครับหรืออาจารย์สุเทพนานครนะครับเนี่ยก็เป็นการออกหมัดชุดครับ ซึ่งครูปุ๋ยได้บอกไว้ว่าเสือคิมนี่เป็นมวยขวาที่หมัดซ้ายหนักธรรมชาติครับก็เลยมีหมัดชุดที่มีหมัดจบเป็นหมัดซ้ายครับคือหมัดทีเด็ดนะครับ ซึ่งจะเป็นหมัดชุดที่ดูแปลกตานิดนึงครับ แล้วก็เป็นหมัดที่คาดไม่ถึงนะครับหมัดจบหมัดซ้ายครับ และสิ่งหนึ่งครับที่เปลี่ยนไปจาก สาม ปีก่อนของค่าย พี เค ครับ นั่นคือการฟิตซ้อมครับ และก็วิทยาศาสตร์การกีฬาครับพร้อมกับเสือคิมครับกลับมาภาคนี้นะครับ ได้ปรมาจารย์ train หมัดมวยสากลอย่างอาจารย์ปุ๋ยนะครับมาล่อเป้าให้ครับ ซึ่งอาจารย์ปุ๋ยคนนี้ครับก็เป็นมือเป้าระดับประเทศนะครับ ซึ่งได้ลงวิชาจากซาลาครับชุดที่ปลุกปั้นแชมป์โลกไทยมามากมายครับ ไม่ว่าจะแสนสอเพลินจิตนะครับ โอเล่ดงครับ พิชิตน้อยพิชิตใหญ่เป็นต้นนะครับ จะสากลหรือสากลสมัครเล่นนะครับก็ train มาหมดครับอาจารย์ปุ้ยคนนี้ครับเป็นครูมวยที่เนื้อหอมมากๆนะครับอาจจะวัยหกสิบกว่าแล้วครับอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันคิวแทบจะเต็มครับค่ายใหญ่ค่ายเล็กนี่แย่งตัวกันให้ควักนะครับก็อย่างว่าครับวิชายุคซาลาสนะครับสไตล์คิวบาใครก็อยากได้ครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเอนนี่มวยไทยครับอย่างก้องไกลครับครูปุ้ยก็ train ให้นะครับหรือเพชรทนงครับก็ได้ครูปุ้ยนี่แหละครับติวหมัดให้มาหมาดๆนะครับการฟิตซ้อมของเสือคิมก็ประมาณนี้ครับเอามาให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เรามาพูดถึงไฟต์สุดท้ายครับเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับที่เสือคิมเลิกมวยไปครับแปลกแต่จริงนะครับไฟต์สุดท้ายของเสือคิมครับเป็นการคว้าแชมป์ซะด้วยซ้ำนะครับโดยคว้าแชมป์ที่ญี่ปุ่นครับบอมแบทเทิลมวยไทยครับในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับหรือ หกสิบสาม กิโลกรัมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยการชนะ ที เค โอ นักชกเกาหลีชานฮยองลีนะครับรูปเกมในวันนั้นนะครับเสือคิมนี่โดนหมัดโดนนับไปก่อนด้วยครับแต่ในยกที่สามนั่นเองครับเสือคิมก็กัดฟันนะไล่บวกศอกฟันศอกชุดใหญ่ๆนะครับจนชานี่ไม่ออกจากมุมครับแล้วก็พ่าย ที เค โอ ไปนะครับ และต่อมาครับเสือคิมก็มาประกาศแขวนนวมไปอย่างน่าใจหายด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับทั้งที่ทุกอย่างดูว่ากำลังจะไปได้สวยนะครับทั้งคว้าแชมป์ครับแล้วก็ค่าตัวที่สูงขึ้นเรื่อยๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เป็นที่รู้กันดีครับเหตุผลที่เสือคิมเลิกมวยไปในภาคแรกนะครับเนื่องด้วยเสียงเสียดสีบางส่วนครับจากสังคมโซเชียลนะครับจึงทำให้ประกาศแขวนนวมไปครับ แต่ก็เคารพทุกการตัดสินใจนะครับและปัจจุบันนะครับเขาก็กลับมาในภาคใหม่ครับบอชาตรีนี่เป็นคนสายตรงตามตัวมาเองเลยนะครับก็อยากให้แฟนหมัดมวยชาวไทยทุกคนนะครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้เสือคิมเยอะๆนะครับไม่ว่าผลจะแพ้ชนะครับมีคนหนึ่งแพ้ก็ต้องมีคนหนึ่งชนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของกีฬาครับ ท้ายที่สุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ